กระเป๋าสตางค์ของคุณจะทำให้เงินของคุณไหลเข้ากระเป๋าหรือไหลออกก็ได้ ถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่องนี้นะคะ ฉะนั้นกระเป๋าของเราควรจะเป็นกระเป๋าที่ใหญ่ใส่สตางค์ที่ได้ครบทั้งใบไม่ควรจะพับค่ะ แล้วในกระเป๋านะคะ ควรจะเป็นกระเป๋าที่สะอาดนะคะ สะอาด ไม่มีใบเสร็จ ไม่มี บิลต่างๆที่อยู่ในกระเป๋านี้นะคะ ไม่ควรใส่เลยนะคะ ควรจะเป็นกระเป๋าที่มีแต่สตางค์มีแบงค์นะคะ แล้วก็มีบัตรที่จำเป็นเช่น บัตรประชาชน ใบขับขี่พวกนี้นะคะ บัตรเงินสด นะคะ ใส่ได้ บัตรเครดิต ถ้าเป็นบัตรที่คุณใช้เงิน หมายถึงเป็นเงินสดใส่ได้ แต่ถ้าเป็นบัตรเครดิตที่คุณ ไปรูดบัตรโดยใช้เงินล่วงหน้า คือเป็นหนี้ ไม่แนะนำให้ใส่นะคะ แล้วก็ควรมีเงินแบบปึ้งๆแบบนี้ใส่ เพื่อเวลาที่เราเปิดกระเป๋าสตางค์เราก็มองโอ้ฉันมีเงินนะ คือความรู้สึกดีของเราพลังงานของเราในด้านดีจะเกิดขึ้นทันที ฉะนั้นทุกคนค่ะกระเป๋าสตางค์สำคัญมากๆนะคะ ควรทำความสะอาดอยู่เสมอ ควรดูแลให้ดีนะคะ ไม่ใส่ตังเหรียญในในกระเป๋าสตางค์นี้ด้วย ตังเหรียญนะคะ ถ้าเป็นตังเหรียญพวกเหรียญสิบเหรียญอะไรให้ใส่กระเป๋าใบเล็กๆต่างหากแยกต่างหาก ในกระเป๋านี้ควรมีแต่แบงค์นะคะ แล้วก็เรียงให้สวยงามนะคะ แบงค์พัน แบงค์ห้าร้อย แบงค์ร้อย แบงค์ห้าสิบ แบงค์ร้อย แบงค์ ยี่สิบ พวกนี้ก็คือเรียงตามลำดับให้สวยงามนะคะ แล้วก็ให้หัวของ ของอ่าตังเนี่ยนะคะ ตั้งขึ้นนะคะ ด้านหัวตั้งขึ้นนะคะ จึงจะทำให้ กระเป๋าสตางค์มีพลังงานดี เมื่อกระเป๋าสตางค์มีพลังงานดี เราจะดึงดูดเงินเข้ามา แต่ถ้าเมื่อไหร่กระเป๋าของเรารก สกปรก มีบิล มีใบเสร็จเต็มไปหมด ตังเหรียญเต็มไปหมดนะคะ พอเรามองดูความรู้สึกของเราก็มีความรู้สึกว่า หุย อะไรนักหนาเนี่ย คือเราจะมีความรู้สึกไม่สบายใจ เมื่อความรู้สึกไม่สบายใจมันเป็นพลังงานที่ไม่ดี นั่นคือเหตุผลที่จะทำให้เงินไหลออกอย่างง่ายดายทุกคนค่ะ ยังไม่ต้องเชื่อนะคะ แต่ลองทำความสะอาดดู นะคะ ดูแลอย่างดี ในทุกๆวันควรจะเปิดกระเป๋าสตางค์แล้วก็เรียงแบงค์ให้ดูดีดูสวยงามนะคะ เป็นหมวดหมู่นะคะ อะไรที่ไม่จำเป็นอะไรที่เราไม่ได้ใช้เอาออกนะคะ เขาจะต้องอยู่ในพลังงานเดียพลังงานดีเท่านั้น ฉะนั้นนะคะ อยากอยากจะบอกว่ากระเป๋าสตางค์สำคัญ บางคนอาจจะบอกว่าโอ้ใช้แอปอย่างเดียวทุกคนคะ การที่เราจะมั่งคั่งด้านการเงิน เราจะต้องมองเห็นแบงค์จริง ไม่งั้นสมองเราไม่เชื่อค่ะ เราจะต้องมีเงินจริงๆอยู่ในกระเป๋าสตางค์แล้วก็หยิบใช้เงินจริงๆด้วยในทุกๆวัน ไม่ใช่สแกนจ่ายสแกนจ่ายอย่างเดียวนะคะ ยิ่งเราสแกนจ่ายเก่งและสแกนจ่ายอย่างเดียวนะ เราไม่รู้เลยว่าเงินเราออกไปเท่าไหร่แล้วเราไม่ได้จับเงิน การสัมผัสเงินนะคะมันจะมันจะไม่มีความรู้สึกว่ารู้สึกดี รู้สึกมีความมั่งคั่ง นั่นคือเหตุผล ข้อหนึ่งที่ทำให้เงินออกไปอย่างง่ายดายฉะนั้นทุกคนคะสิ่งนี้สำคัญมากๆ ถ้าคุณมีพลังงานที่ดีในเรื่องการเงินนะคะ เงินจะเข้ามาหาคุณเพราะเงินนะคะ เขาจะรักคุณนะคะ แล้วก็สีกระเป๋าถ้าจะเป็นสีดีก็คือนะคะ สีแดง สีทอง สีเขียวประมาณนี้นะคะ เป็นสีแห่งมงคลทุกคนอันนี้มันเป็นความเชื่อนะสำหรับครูก็จะถูกจะแพงก็เอาแดงไว้ก่อน <laughs> นะคะ โอเค ทุกคนลองเปิดกระเป๋าสตางค์ตัวเองดูนะ ถ้าไม่เป็นไปตามที่ครูบอกเมื่อสักครู่ลองเปลี่ยนดูค่ะ